เอาละครับกลับเข้ามาสู่ล้วงลับตับแตกกันต่อนะครับ และตอนนี้นะครับแขกรับเชิญของเราก็อยู่กับสกอตรอย
สกอตเล ย
และช่วงนี้คือช่วง
รถไฟรัก
ตอนนี้นะก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นโอกาสสุดท้ายด้วยนะฮะ เชิญนะเชิญครับ
กติกาต่อนะครับผมก็จะมีคู่รักหนึ่งคู่นะครับบอกรักกันอีกฝ่ายหนึ่งจะอยู่บนรถไฟมีเวลา60 วินาทีแต่ฝ่ายถูกบอกรักเนี่ยจะไม่รู้มาก่อนว่าใครจะมาบอกรัก ใช้เรียลิตี้มันเป็นเรียลิตี้นะครับใช้อารมณ์จริงๆตัดสินได้เลยถ้าตอบตรงกับที่เขาตอบหมายความว่าเขาตอบ say yes ตกลงและเราตอบว่า say yes เหมือนกันรับลูกเหม็นนำโชค แต่ถ้าเขาตอบ say yes แล้วเราตอบ say no คือตอบไม่เหมือนเขานั่งเก้าอี้ทันที
นะฮะถ้างั้นนะครับเดี๋ยวไปดูความรักของคุณนี้กันนะครับที่สกอตรอย
มารู้จักกับฝ่ายถูกบอกรักกันก่อนครับ ปาล์มอายุ 21 ปี นักศึกษามหาวิทยาลัย ABAC ชั้นปีที่ 4 คณะเศรษฐศาสตร์ หนุ่มมาดขรึมอารมณ์ติสที่มีโลกส่วนตัวสูง เวลาว่างหลังเรียนก็ทำงานพิเศษเป็นโปรดิวเซอร์จัดงาน organize ด้วยครับ ความสามารถรอบตัวอย่างนี้ สเปคผู้หญิงของปาล์มจึงต้องเป็นผู้หญิงเก่ง active และถ้าผิวขาวด้วยจะพิจารณาเป็นพิเศษแหม่และตอนนี้ปาล์มเองก็มีผู้หญิงเข้ามาคุยด้วยหลายคน แต่ปาล์มก็ยังไม่ตัดสินใจคบใครจริงจัง เพราะอยากเรียนให้จบก่อน ตอนนี้เลยยังโสดสนิทอยู่ครับ ส่วนฝ่ายบอกรักของเราคือคุณแนน นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่ 4 คณะนิเทศศาสตร์ แนนเป็นสาวมั่น พูดจาตรงๆ ไม่ชอบแอ๊บ แต่ก็เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวในบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องความรัก แนนได้พบกับปาล์มจากการแนะนำของเพื่อนเมื่อปีที่แล้ว ครั้งแรกที่เห็นปาล์มรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ขี้เก๊กจัง แต่พอได้รู้จักกันมากขึ้น กลับรู้สึกว่าเขาคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่สูง และที่สำคัญเป็นคนจริงใจ ความสัมพันธ์จากเพื่อนธรรมดาจึงเริ่มกลายมาเป็นความรู้สึกพิเศษขึ้นกับผู้ชายคนนี้ แต่แนนก็ยังไม่เคยบอกปาล์มให้ได้รู้มาก่อน เพราะฝ่ายชายเองมีสาวๆมาติดพันเยอะ วันนี้แนนตัดสินใจมาบอกรักปาล์มในรายการ หลังจากที่ใช้เวลาคิดอยู่นาน สาวมั่นอย่างเธอจึงขอเสี่ยงดูว่าความกล้าของเธอในครั้งนี้จะเอาชนะใจผู้ชายอย่างปาล์มได้หรือไม่ ต้องไปร่วมลุ้นกันครับ แต่ตอนนี้ไปฟังความรู้สึกของแนนกันก่อนดีกว่า
ก็ตื่นเต้นมากก็กลัวด้วย <laughs> แล้วก็แบบว่าดีใจด้วยที่ได้มาบอก เพราะว่าอยากจะบอกเขาอยู่แล้วอะค่ะ แต่คือแบบไม่คิดว่าจะได้มาบอกในรายการนี้อะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งที่เตรียมมาบอกเขาล่ะค่ะ ก็คือคงจะเป็นความรู้สึกอะค่ะ ที่แบบว่าที่เจอเขาครั้งแรกจนถึงวันนี้รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอยากเปลี่ยนสถานะแล้วอะแบบไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอะอยากเป็นแฟน
ก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ไปดูฝ่ายชายกันบ้าง
อ้าววันนี้ฝ่ายถูกบอกรักนะครับ อยู่ข้างผมแล้ว น้องปาล์ม
ครับ
ปาล์มนี่มาจากอะไรครับ ต้นปาล์มหรือว่า ปาล์มปาล์มปาล์มปะอะ
ต้น ปาล์ม ต้นปาล์มครับ
ต้นปาล์มแล้ววันนี้เนี่ยเราเป็นคนที่ถูกบอกรัก แล้วในชีวิตเราเคยไปบอกรักใครไหมครับ
ชีวิตผมอะครับเคยครับ
จริงอะ
เคยครับมันก็ต้องนิดนึงอะ
ที่เดียวตอนนั้นเขาอยู่ที่เดียวกันไหมที่เดียวกับเราป่ะ
อยู่ที่เดียวกันครับ
ที่เอแบกเนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วผลเป็นไงครับ
ก็โอเคครับผม
โอเคใช่ไหมครับ
ตอนนั้นนะพี่
หมายถึงตอนนั้นนะฮะ
<laughs> ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ยัง
ตอนนี้โสดครับ
สมมติผู้หญิงนี่ถ้าเกิดว่าที่เราชอบสเปคเนี่ยถ้าเปรียบเป็นดาราเนี่ยประมาณไหน
นุ่นครับผมนุ่น
นุ่นวรนุชนะ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าชอบสไตล์ผู้หญิงออกน่ารักเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยใช่ปะ
ก็อับเปรี้ยวก็ได้น่ารักก็ได้ครับ
นิดหน่อยแต่ว่าประมาณนุ่นนะได้เลย
ครับ ดูไม่แรงเกินไปอะไร
ดูไม่แรงตุ๊กกี้เป็นไงตุ๊กกี้
ครับ ตุ๊กกี้ก็ดีครับผม
ดูดีนะ
ดีแต่ว่ามันไม่ใช่ผมอะพี่
ไม่ใช่ผมเลยนะ
เอ้ยผมลอง
<laughs> คือเราไม่ชอบพวกสัตว์ประหลาดใช่ป่ะ
อ๋อผมอาจจะดีไม่พอก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
กลัวเขาเข้าสิงใช่ไหมล่ะ
กลัวครับกลัว <laughs> พร้อมครับพร้อม
ตอนที่ทีมงานเราโทรติดต่อไปว่าคุณปาล์ม มีคนเขาอยากบอกรักคุณมากเลยเนี่ย รู้สึกไงบ้างครับ
ก็งงๆครับผมช็อตแรกเลยก็งง ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เราแบบตัดสินใจ อยากมาร่วมรายการกับเราครับ
ก็ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า
ประโยคนี้ต้องฟังดีนะครับอยากรู้ว่ามันใช่ อย่างที่ผมคิดเปล่าแสดงว่า คุณนี่อาจจะมีคนที่แบบว่าอยู่ในใจเหมือนกันว่าวันนี้ใช่ตรงกับที่เขาจะมาบอกหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดออกมาแล้วมันใช่เนี่ย โอกาสเซเยสก็สูงสิครับหรือเปล่าครับ
ก็คงงั้นนะครับพี่
แต่ถ้าเกิด หวยมันออกอีกแบบหนึ่งคือไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่คิดไว้
<laughs> โอ้ยตอบยากเหมือนกันนะพี่ผมว่าอาจจะโนก็ได้ครับผมไม่รู้เหมือนกัน ครับต้อง
ต้องฟังก่อน
ครับผม
พร้อมไหมครับ
ครับ
จะตรงกับใจ คุณปาล์มหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาพร้อมกับขบวนรถไฟรักขบวนนี้ ภายใน60วิครับหรือ1นาทีเขาจะสารภาพบอกถึงความประทับใจที่มีต่อคุณ
ครับ
คุณก็เก็บเขาไว้พิจารณาแล้วตัดสินใจว่าจะ say yes หรือ say no ถ้า say yes ปั๊บรถไฟจะเคลื่อนมาตรงนี้ครับและเขาจะมายืนอยู่เคียงข้างคุณถ้า say no เปี้ยงลงมา รถไฟจะหันหัวรถจักรครับแล้วก็ออกจากชีวิตคุณไปเลย พร้อมจะเจอเขายังครับ
ตื่นเต้นครับผม
เอาละครับ รถไฟรัก ถ้าพร้อมแล้ว ออกเดินทางได้ครับ
คุณปาล์มเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่าใครที่จะออกมาบอกรักเขาในวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ
สวัสดีเป็นไงเดินทางมาไกลไหม
ไกล
ไม่ต้องแปลกใจนะที่เห็นเราก็แค่อยากจะบอกความรู้สึก ก็ชอบ รู้สึกดีตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้ว ก็ ประทับใจครั้งแรกที่ ได้คุยกัน แต่พอรู้จักกันไปสักแป๊บหนึ่งก็ ความรู้สึกมันผูกพันมากขึ้น แล้วก็วันนี้ก็เลย ตัดสินใจอยากจะมาบอกว่า รู้สึกดีกับปาล์มมากนะ นั่นแหละ แล้วก็ ยังไงก็อยากให้ คิดตรงกับเรา ก็ ขอบคุณนะวันนี้ที่มา เราก็แหละอยากจะบอกว่าชอบปาล์ม
เชิญครับจะมีเวลาอยู่นะครับ
ก็ จำวันนั้นได้ไหมที่เราซื้อขนมไปให้ปาล์มอ่ะ เราไม่รู้ว่าปาล์มแบบกินแล้วยังไงแต่เรารู้สึกดีตอนเห็นปาล์มกินแล้วแบบปาล์มยิ้ม จำวันที่เราแบบไปดูหนังกันได้ไหมที่เราเคยบอกปาล์มว่าเราอยากดูรถไฟฟ้ามาหานะเธออะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกเราก็นึกว่าปาล์มคงไม่ไปดูกับเราอยู่แล้วแหละแล้วสุดท้ายแบบปาล์มก็ไปดูเราแบบโคตรดีใจเลยอ่ะ นั่นแหละมันก็เป็นความรู้สึกสะสมมาเรื่อยๆมันอาจจะแบบค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราเจอปาล์มเราก็มีความสุขทุกครั้งอ่ะ ก็ที่เราเคยบอกเรามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ก็นี่แหละ เซอร์ไพรส์ ยังไงก็อยากให้ แบบ เป็นแฟนกับเราได้ไหมอะเราแบบเหมือนกับไม่อยากเป็นเพื่อนกับปาล์มแล้วอะอยากเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟนแล้วอะ อยากมาดูแลเพราะเห็นบ่นอยู่ว่าช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงด้วยไม่สบายบ่อย
เหลือ5 วิครับ
เราอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีที่สุดที่ผ่านเข้ามาในชีวิตปาล์มแต่เราคิดว่าถ้าได้ลองศึกษาหรือคบกันแล้วเราจะทำให้ดีที่สุด คบกับเราได้ไหม
หมดเวลาครับ เมื่อกี้จบตรงประโยคที่ว่า คบกับเราเป็นแฟนได้ไหม แม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีที่สุด แต่เขาพร้อม จะทำให้ดีที่สุด ตอนนี้การตัดสินใจทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ คุณปาล์มนะครับว่า จะ say yes หรือ say no
และก็ถึงเวลาที่คุณปาล์มจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลือก yes หรือ no
ก็ดูไปแล้วนี่ พูดจริงมากนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคำตอบก็คือคำตอบเดียว
คำตอบเดียว say yes หรือ say no เท่านั้นนะฮะปรึกษากันดูฮะปรึกษากันดู
ค่ะ หนู yes ว่ะ